สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมประวัติของตำนานแห่งสองล้อกันนะครับ ชายผู้นั้นมีชื่อว่า Valentino Rossi นะครับ ใครๆก็เรียกว่าตำนานนะครับ Valentino Rossi มีฉายาว่า The Doctor นะครับ แฟนๆมอโต้ชาวสปอร์ตน่าจะรู้จักความเก่งกาจของพ่อหมอนะครับ Rossi เกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ที่เมืองอูบิโนนะครับ เป็นบุตรชายของกาเซโน Rossi นะครับ อดีตนักแข่งรถจักรยานยนต์ใช้หมายเลข สี่สิบหก ซึ่งเป็นที่มาของหมายเลข สี่สิบหก ของ Rossi ที่ใช้ในปัจจุบันอยู่นะครับ ในการแข่งขัน Rossi ได้ฉายาว่า The Doctor นะครับ ฉายานี้ไม่ได้มาแบบง่ายๆ ด้วยความอัจฉริยะที่ได้มาตั้งแต่เกิดนะครับ ทำให้เพียงอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็มาร่วมแข่งขันในรายการ World Grand Prix หรือเกมชิงแชมป์โลกในรุ่น ดับเบิลยู จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ โดยในปีแรกแข่งขัน สิบห้า สนาม Rossi ก็ทำได้คะแนน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยนะครับ รั้งอันดับที่ เก้า ของโลก โดยขึ้นโพเดียม สอง ครั้งด้วยกันนะครับ พอเข้าสู่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ Rossi ได้แผลงฤทธิ์ด้วยการคว้าแชมป์โลกในรุ่น ดับเบิลยู จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มาครองได้สำเร็จ ชัยชนะอันดับ หนึ่งถึงสิบเอ็ด สนามนะครับ พร้อมคะแนนสะสมรวม สามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ขยับขึ้นไปแข่งให้รุ่น ดับเบิลยู จี พี สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็แสดงถึงความอัจฉริยะด้วยการคว้าอันดับ สอง ในสะสมแต้มระดับโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ และสามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่น ดับเบิลยู จี พี สองร้อยห้าสิบ มาครองด้วยชัยชนะ เก้า ครั้งนะครับ และยังขึ้นโพเดียม สิบสอง ครั้งหลังจากแข่งไป สิบหก สนามนะครับ มีคะแนนสะสมรวม สามร้อยเก้า นะครับ หลังจากนั้น Rossi ก็ขยับไปขี่ในรุ่น พรีเมียร์คลาส นะครับ ซึ่งสมัยปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะครับ ยังเป็นรุ่น ดับเบิลยู จี พี ห้าร้อย Rossi สามารถคว้าแชมป์ในรุ่น ห้าร้อย ซีซี มาได้ในปี สองพันหนึ่ง และในปี สองพันสอง นะครับ ในเกมใน พรีเมียร์คลาส นะครับ ได้เปลี่ยนจากรถสองจังหวะเป็น ห้าร้อย ซีซี มาเป็น สี่ จังหวะ เก้าร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับ Rossi ครองแชมป์ติดต่อกัน สี่ ปี คือปี สองพันสอง ถึงปี สองพันห้า เลยนะครับ ในปี สองพันสี่ Rossi ได้ตัดสินใจย้ายทีมมาอยู่กับ ยามาฮ่า เพื่อก้าวสู่งานที่ท้าทายใหม่ๆ เพียงจับ ยามาฮ่า วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ลงสนามแข่งครั้งแรกเลยนะครับ ในเกมเปิดตัวฤดูกาลที่แอฟริกาใต้ Rossi ก็ยังแสดงความสามารถสมกับเจ้าของฉายา The Doctor ได้นะครับ ด้วยการคว้าชัยชนะเกมนัดเปิดฤดูกาลได้ที่หนึ่ง นำพายามาฮ่าเถลิงชัยชนะ คนทั้งโลกต้องตกตะลึงหลังจากบิด Yamaha วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ผ่านเข้าธงตามหมากรุกได้เป็นคนแรก Rossi ถึงกับนำรถไปจอดข้างทางเลยนะครับ แล้วบรรจงกอดรถคันนั้นด้วยความประทับใจ และในปีนั้น Rossi ก็นำ Yamaha วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ขึ้นโพเดียมถึง สิบเอ็ด ครั้งเลยนะครับ โดยเป็นผู้ชนะถึง เก้า ครั้งพร้อมโกยคะแนนสะสมแชมป์โลกไว้ที่ สามร้อยสี่ คะแนน ปี สองพันห้า นะครับ Rossi ก็ยังได้พัฒนา Yamaha วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน รถของเขามีสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับ พร้อมกับนำ Yamaha วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน คว้าแชมป์โลกมาครอบครองได้อีกด้วยนะครับ โดยการขึ้นโพเดียม สิบหก ครั้งจาก สิบเจ็ด สนามเลยนะครับ เป็นผู้ชนะถึง สิบเอ็ด สนาม มีคะแนนสะสมรวม สามร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ในปี สองพันหก และ สองพันเจ็ด แม้ Rossi จะไม่ได้แชมป์โลก แต่ก็ติดอันดับคว้าตำแหน่งในอันดับที่ สอง และ สาม ก่อนที่จะกลับมาพังงาดสู่แชมป์โลกอีกครั้งนะครับ ในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เลยนะครับ ด้วยการคว้าแชมป์โลกติดต่อกันและยังเป็นแชมป์โลกที่ เก้า สมัยด้วยครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ Rossi ได้ออกจากยามาฮ่าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทีมแข่งบ้านเกิดอย่างดูกาตินะครับ แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก และกลับมาคืนถิ่นเก่าอย่างยามาฮ่าในปี สองพันสิบสาม นะครับ พร้อมกับขึ้นโพเดียมอีก หก ครั้งเลยนะครับ แล้วก็เป็นการคว้าชัยชนะมาครองได้อีก หนึ่ง ครั้ง และมีคะแนนสะสมอันดับที่ สี่ ของโลกนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า The Doctor ก็กลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งด้วยการคว้าชัยชนะอันดับสอง ในคะแนนสะสมแชมป์โลก Motogp อีกทั้งทั้งกระแสฟีเจอร์ของ Rossi ก็กลับมาหวนคืนเมื่อแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตได้หวนคืนสู่สนาม เพื่อมาชมการขับลีลาของพ่อหมอ Rossi นะครับ ในการท้าชิงแชมป์โลกให้อีกสมัยของ Rossi สร้างตำนานมากมายให้เกิดขึ้นกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมากกว่า ยี่สิบ ปีที่ลงสนามแข่งกับโวลกรังปรีมาแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งนะครับ นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ถึงปี สองพันสิบห้า มีคะแนนสะสมรวมถึง ห้าพันสี่ร้อยสิบแปด เลยนะครับ เป็นการขึ้นโพเดียมรวมทั้งหมดเป็น สองร้อยสิบเอ็ด เลยนะครับ โดยแบ่งรุ่นตามนี้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขึ้นโพเดียม สิบห้า ครั้ง รุ่น สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และรุ่น พรีเมียร์คลาส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง ถ้านับการครองแชมป์อันดับหนึ่งของ Rossi นะครับ ได้ถึงรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง โดยเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สิบสอง ครั้ง รุ่น สองร้อยห้าสิบ เป็น สิบสี่ ครั้ง และรุ่น พรีเมียร์คลาส ร้อย อ่า แปดสิบหก ครั้งนะครับ และยังจะสร้างสถิติลงสนามแข่งต่อไปในอีกปีนี้นะครับ แต่ซึ่งแน่นอนแฟนๆของ Rossi คงรอแชมป์สมัยครั้งที่สิบของพ่อหมออยู่นะครับ แต่ถึงอย่างใดนั้น ปีหน้าพ่อหมอไม่ได้ลงแข่งแล้วนะครับ พ่อหมอประกาศ retire ว่าจะไม่แข่งแล้วได้แขวนหมวกกันน็อกเรียบร้อยแล้ว ทางนี้ท่านแฟนคงเสียใจได้ดูส่วนผมเป็นแฟนๆของพ่อหมอเหมือนกันนะครับ แต่ทางในนั้นพ่อหมอไม่ได้แข่งแล้วแต่พ่อหมอยังคงอยู่ในวงการสองล้อเราต่อไปนะครับ ปีหน้าเรามาติดตามดีกว่าพ่อหมอจะอยู่ในบทบาทอะไรนะครับ ว่าพัฒนาทีมแข่งของเขาต่อไปไหม ทีมแข่งเขาจะเป็นยังไง ตอนแรกผมก็นึกว่าพ่อหมอจะไปขี่ให้ดูกติก่อนสักปีหนึ่งแล้วค่อย retire แต่ไม่เขาได้ประกาศ retire เรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ